โอเค ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับแป้งนะในเกม DreadOut นะคะ ก่อนอื่นที่จะเล่นเกมกันนะคะ ขออ่าขอบคุณเพื่อนๆทุกคนกันนะคะที่คอยติดตาม คอมเมนต์ ให้กำลังใจต่างๆเลย ทำให้แบบว่าเออเรามีกำลังใจเนาะอยากทำคลิปต่อขึ้นมานะคะ โอเค มาเล่นเกมนี้กันเลยนะคะ ขออธิบายเกมนี้ก่อนนะคะ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวสยองขวัญนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะสวมบทเป็นสาวสวยที่ชื่อว่าลินดานะคะ ลินดากับเพื่อนเนี่ยที่กำลังจะไปแว้นกันเนี่ย บังเอิญบังเอิญเจอกับหมู่บ้านร้างซะก่อนนะคะในระหว่างทางเนี่ย แล้วหมู่บ้านเนี้ยดันมีพลังงานบางอย่างนะคะที่ อ่า เรียกว่าไง พลังงานปีศาจนะคะ ซึ่งเธอที่ชื่อว่าลินดาเนี่ย ก็เพิ่งรู้ตัวว่า เฮ้ย ฉันมีพลังวิเศษนะ ฉันมีพลังวิเศษที่สามารถขับไล่ปีศาจได้ด้วยนะ ด้วยสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งนะคะ เราสามารถเอาสมาร์ทโฟนเนี่ยนะคะ ถ่ายผีเนี่ย ถ่าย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 เนี่ย ซึ่งผีในเกมนี้เนี่ย ประหลาดมากคือกลัวแฟลช อ่ะ มันเป็นยังไง เดี๋ยวลองมาติดตามชมกันเลยค่ะ โอเค เริ่มกันเลย ทะดัน นี่นะคะสาวสวยที่ชื่อว่าลินดานะที่แป้งพูดถึงเมื่อกี้ค่ะ ตอนนี้นะมีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นนะคะ น่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่ เรานะคะจะเอาไปปราบผีกัน อันนี้ก็ไม่ใช่ช่วงล่าท้าผีแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่า โอเค อธิบายถึงปุ่ม Control หน่อยนะคะ ปุ่ม Control ก็จะเป็น ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะคะ ปกติแล้วก็จะเป็นถ้าเรากดชิปไปด้วยเนี่ย ก็จะเป็นวิ่งนะคะ ไหนลองดูสิ โอเค อึ๊บ เนี่ย กดตัว E นะคะ เพื่อเก็บของค่ะ อันนี้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเพื่อนของเธอนะคะ โอ้ย อุ้ย ตกใจ ตกใจจนกล้องหล่น โอเค โอเคนะ ตอนนี้นะคะ เราได้พบกับปีศาจใน ในเรื่องนี้กันแล้วนะคะ น่าจะเป็นผีตัวเอกเลยล่ะ โอเค มาเริ่มกันต่อนะ ด้วยการเปิดประตูค่ะ อุ๊ย ถ้าเราคลิกขวานะคะคือจะเป็นการใช้สมาร์ทโฟนนะคะ แล้วก็คลิกซ้ายเพื่อเป็นการถ่ายรูปนะคะ อันนี้นี่ อ่า อ่า เธอค่อนข้างที่จะสับสนนะ เกมนี้เนี่ย หัวใจหลักของมันคือ เราเนี่ยสามารถใช้กล้องอะถ่ายได้ทุกที่เลย แล้วรูปที่เราถ่ายเนี่ยจะอยู่ในแกลเลอรี่ของเกมนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะถ่ายผีท่าไหนยังไงอะไรยังไงนะ มันก็เก็บช็อตไว้หมดเลย โอเคนะคะ เราต้องลองสำรวจนะคะ ขอร้องนะว่าอย่าเจอผีตอนนี้เลยนะว่า อ้ายกลัวกลัวกลัว อะไรอะ อืม อืม โอเคนะ มาเริ่มต้นแล้วก็ เริ่มตายนะนะ เป็นการ เรียกความหลอนในตัวออกมานะ กระจอกมาก ทำไมนะ ขอโทษด้วยนะที่ มัน ผิดพลาดนะ ไม่คิดว่ามันจะออกมาตอนนี้ มันควรที่จะอธิบายเกมก่อนสิ โอเคนะคะ เรา เราเริ่มต้นเกมกันใหม่เลยนะคะ โอเค เฮ้ย ลินดาเธอก็ไม่บอกฉันเลยนะ โอเคค่ะ เราต้อง ระวังตัวกันให้มากกว่านี้นะ โดยการ อ่า ค่อยๆนะ อันนี้นะคะ ถ่าย ลง Facebook นะ นี่ไง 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 อ้าย มันรอเราอยู่นะคะตอนนี้ ลองไปสำรวจดูนะคะ ตอนนี้นะเราอยู่กับ อ่า ต้นกล้วยนะคะ เฮ้ย มีชิงชงชิงช้านะ บรรยากาศค่อนข้างจะหลอนใช้ได้เลย มีอีกไหมเนี่ย โอเคค่ะ ไม่มีนะคะ สังเกตได้ว่ามันน่าจะแย่นิดนึงนะ มันเก่งนะคะ อันนี้ดูเป็นประมาณว่า ไม้เลื้อยนะ อ่าโอเค เราค้นพบประตูลับกันแล้วนะคะ ค่อยๆนะ อยู่ไหนเนี่ย ประตูลับ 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 เกมนี้เนี่ยมันจะซ่อน เขาเรียกว่าอะไร ซ่อนทางลับ เพื่อเป็นแบบว่าเสน่ห์ของเกมนี้อย่างหนึ่งนะคะ อ่ะ โอเค เมื่อเราเข้ามาถึงแล้ว อืม บรรยากาศวังเวงใช้ได้เลย เฮ้ย โอเค เราลองสำรวจ ว้ายว้ายอะไร เอ้ย แมลงนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังติดบั๊กนะ อะ บั๊กนี่พูดถึงไม่ใช่แบบเป็นตัวฟิกเกมอะไรนะคะ เป็นบั๊กแมลงนี่ล่ะ อ้าย ถอยมานะ โอเค มันคือผี ผีแมลงนี่เอง ผีแมลง อะไรอะ ไอตัวนั้นเรียกว่าอะไรนะ ช่างมันเถอะ ตอนนี้นะคะ เราเข้าไปที่ บ้าน บ้าน บ้านนะ โอเค บ้านนะ เมื่อกี้น่าจะเป็นถังอันนี้หล่นนะ ถ่ายไปให้แม่ดูอะ แม่จ๋าหนูกลัว โอเค เดี๋ยวขอ เอ๊ะ อันนี้อะไรคะเนี่ย กดได้นะ ประตูอะ ค่อยๆนะ อย่ารีบนะคะ โอ้ย อันนี้นะคะ เป็น อ่า ถ่ายขันนะ ที่อินโดนีเซียนี่ก็มีขันนะเนี่ย ถ่ายไว้ค่ะ ส้วมก็มีนะ โอเค โอ้ย แม่จ๋า โอเค เราไปสำรวจห้องอื่นนะคะ อันนี้คือ อะไรเอ่ย ตู้นะ กำแพงนี่ก็ค่อนข้าง อาจจะน่ากลัวนิดนึง ถ้ามีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่มัน สะดีดสะดิ้งไปหน่อยนะ อย่า อย่าเพิ่งรำคาญนะ มันค่อนข้างที่จะน่ากลัวจริงๆนะ โอเค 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 ค่อยๆนะคะ ค่อยๆนะคะ อุ๊ยแม่ อ่า อันนี้นะคะ น่าจะเป็นตุ๊กตาแมวนะ ถ่ายนะ ถ่ายไว้ค่ะ เอ้า จะปิดประตูขังตัวเองทำไม เฮ้ย ออกไป อุ๊ย ตอนนี้นะคะ เราเจอกับไอตัวเมื่อกี้นะ ถ่ายไว้ค่ะ มึงอย่า อย่าแบ้นะคะ อ๋อ นี่มาทำอะไรนี่เนี่ย อืม ไม่รู้สิ แต่ว่าอยากออกนะ ฮะ ตามฉันมาสิจ๊ะ จะดีเหรอ โอเค ตามก็ตาม ตอนนี้นะคะ เรา อ่า บ้านหลังนี้นะ มีชั้นสองด้วย แต่ว่า เดี๋ยวขอสับ อ้าย นี่อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรอะเนี่ย อันนี้มี บางสิ่งบางอย่างนะ ค่อนข้างจะคล้ายๆกับ เส้นผมนะ แต่จริงๆมันน่าจะเป็น อ่า สาหร่ายมากกว่า โอเค สำรวจนะ เนี่ยมี เต็มบ้านเลยนะ น่าจะเป็น ออกแนวว่าไม้เลื้อยมั้ง คิดว่านะ โอเค แม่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  อะไรคะเนี่ย ค่อยๆนะ เพื่อนๆอาจจะสงสัย เอ๊ะ อินนี่ทำไมเล่นช้าจัง กลัวนะคะประเด็น ประเด็นคือกลัว <laughs> โอเค โอเคนะคะ สำรวจทีละห้องนะคะ ห้องนี้เปิดไม่ได้นะจ๊ะ โอ้ยจะตาย โอ้ยห้องนี้ผมเยอะเป็นพิเศษนะคะ ถ่ายไปให้แม่ดู เอาอีนี่ก็อยู่ในห้องนี้นะคะ อืม ไม่ชอบมาพากลนะ มึงมัวมัวด้วยนะ ถ่ายก่อน แต่แม่งทำอะไรไม่ดี เฮ้ย ปิดประตูทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ โอ๊ยแม่ แม่แม่ โอเคนะ คือเราตายอีกรอบ โอเค ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆนะ ขอโทษนะที่ต้องตายอีกแล้ว แต่เราก็กดแล้วนะ เสียงเพลงแม่ง บั่นทอนอารมณ์จริงๆ โอเคนะ ตามแสงนั้นไป ลินดา ชึบ โอเค อ่า ตอนนี้เราก็มา save save point ที่ห้องสาหร่ายนะ ห้องนี้นี่สาหร่ายเยอะผิดปกตินะ โอเค จ้ะ อ่า ขออนุญาตถ่าย <laughs> ถ่ายไปเรื่อยๆได้ไหม กลัว โอเค สำรวจกันนะคะ อันนี้ห้องน้ำ อันนี้อะไรเอ่ย อ่า น่าจะเป็นทิชชู่ที่ใช้แล้วหรือเปล่า เกริงเกริงกระกระกระกรัง โอเคนะ สำรวจ ชึบชึบ ชึบอ่า สัตว์โลกน่ารักนะคะ เกมนี้ก็มีความน่ารักโดยการมีแมวนะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปลง Facebook นิดนึง เฮ้ย กัดไหมเนี่ย ฮะ ฮะ เออ มีผีไหมคะเนี่ย อีตัวนั้นตัวเดียวนี่ก็หลอนนอนไม่หลับแล้วนะคะ โอเค ไม่มีอะไรนะ แมว แมวก็หายไปแล้วนะ ตอนนี้นะคะเรา อะ เราเจอเพื่อนของเราอีกแล้วนะ ฉันออกไปจากที่นี่ไม่ได้นะ เพราะฉันชอบสาหร่าย สาหร่ายบนผนัง ไม่ใช่ละ อ่า คือเขาจะให้กุญแจเรานะ โอเค ได้กุญแจมาละ มันอยู่กับสาหร่ายไปนะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปไปให้แม่งดู โอเคนะคะ วันนี้ มันคงไม่มีอะไรอีกต่อไปแล้ว โอเค เราออกมาจากตรงนี้แล้วนะ โอ๊ย อะไร มันคืออะไรเหรอ มันเป็นแสงจากโซฟานะ หรือแสงจากอะไร อะไรเหรอ ตอนนี้นะคะ ทำได้เพียง ถ่ายรูปรอบๆนะ เพื่อ เป็นการเช็คให้แน่ใจว่า อีตัวนั้นจะไม่กลับมานะ โอเค เมื่อเราถ่ายรูปรอบๆแล้ว เราก็ลงไปสู่ อ่า สุสานนะ เชงเม้ง เสียงค่อนข้างจะน่ากลัวมากเลยนะ เหงื่อแตกเลย อืมอืมคนไม่อยู่ตรงนี้ไม่รู้หรอก อะไรอะ ถ่ายรัวๆนะ ผีเหรอ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในสุสานเชงเม้งนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหุ่นนะคะ ไม่น่าจะเป็นผี โอเค ตอนนี้มีเทียนอยู่ สามอันนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรอบๆนะคะ เพื่อเป็น อ่า ให้แม่ดู <laughs> ถ่าย เสียงไม่ค่อยชอบมาพากลนะ เราลอง เราลองย้อนกลับไปนะคะ โอ้ ว้าว อะไร มันคืออะไร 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 มันไม่ตามมาใช่ไหม โอเค ตอนนี้เราลองกลับไปที่เดิมนะ อ้ายอะไรอะ อะไรคะ อะไรคะเนี่ย ผี ผีใบตอง อ้าย ไม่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  ไม่ตายแล้ว เฮ้ยวิญญาณ โอ้ย ไปไม่ถูกละ ตอนนี้เราได้กำจัดผีใบตองไปแล้วนะ เราจะกลับไปที่เดิมนะ ว้าย แป๊บนึงนะ ไม่มีอีกตัวเลยนะ Oh my god Oh my god เออเออเอออย่าอย่าเฮ้ย อ๋อ โอเค เราไม่ตายนะ คือประเด็นคือไม่อยากตายแล้วแกตายมาหลายรอบแล้วรู้สึก อ่อนหัด โอเคนะ เราทำการฆ่าปีศาจเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะกลับไปที่ปีศาจตัวใหญ่นะคะ อืม ต้องคอยซิกแซกตลอดเวลานะ ขอซูม ซูมตัวใหญ่ โอ้ยหัวใจจะวาย ตอนนี้นะ เหมือนเราค่อนข้างที่จะ ฆ่าตัวนั้นไปแล้วนะ ฆ่าสองตัวนั้นนะ ไอ้ตัวใหญ่ เฮ้ย มันก็ได้มีชีวิตนะ อ่า ตอนนี้นะเรา เหมือนจะ แก้คำสาปของหมู่บ้านนั้นได้แล้ว แต่ว่า หรือว่ามันฝันไป อ่า ลืมบอกก่อนนะคะว่าเกมตัวนี้เนี่ยเป็นตัว demo นะคะ เป็นตัว อ่า ทดลองเล่น แล้วก็ ยังไม่มีตัวเต็มหรอก นะคะ ยังไงก็จบคลิปนี้แล้ว ขอบคุณนะคะที่คอยติดตามนะ ยังไงก็ ติดตามกันต่อไปได้ไหม <laughs> ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย